สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมหลักสูตรใหม่ของชมรมยิงปืน Tactiair นะครับ กับคอร์สการยิงปืนพกเพื่อความแม่นยำเป็นรุ่นที่สองแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักหลักสูตรกับครูหลังก่อนครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับครูหลังนะครับ อยากให้ครูหลังแนะนำนิดนึงหลักสูตรนี้เนื้อหายังไงบ้างและเหมาะกับใครครับ
หลักสูตรนี้จริงๆเป็นหลักสูตรพื้นฐานการยิงปืนพกด้านพื้นฐานความแม่นยำครับก็คือเราจะเน้นความปลอดภัยในการยิงปืนระเบียบการใช้สนามแล้วก็กฎความปลอดภัยต่างๆและที่ที่เน้นย้ำจริงๆในในในหลักสูตรก็คือการยิงปืนพกยังไงให้มันแม่นยำครับเป็นวิชาที่แตกแขนงออกมาอีกจากวิชาการป้องกันตัวหรือในคอร์ส เดฟ ของ Tactiair ครับหรือสมาชิกบางท่านของคอร์ส เดฟ ต้องการที่จะมาทบทวนหรือว่ามารื้อฟื้นมาขัดเกลาความแม่นยำของตัวเองในการยิงปืนพกเนี่ยก็สามารถร่วมในการยิงคอร์สนี้ได้
ไม่เคยยิงปืนมาก่อนมาเรียนได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับไม่เคยยิงปืนมาก่อนก็สามารถเรียนได้ไม่มีปืนก็สามารถเรียนได้ครับ
โอเคครับ งั้นเราไปดูเนื้อหาของหลักสูตร แล้วก็บรรยากาศการเรียนการสอนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อันดับแรก ที่จะพูดกันเรื่องอาวุธปืนครับก็คือต้องเล่ากันก่อนทุกครั้งที่ที่ที่จะใช้อาวุธปืนต้องเล่ากันก่อนหนึ่งเลยกฎความปลอดภัยมีอยู่สี่ข้อจริงๆแล้วมีอยู่สิบ สิบเอ็ด สิบสองด้วยซ้ำครับแต่เราจะบีบให้มันเหลือแค่สี่ข้ออันดับแรกเลยสิ่งที่ต้องรู้ไว้เลยก็คือหนึ่งพึงระลึกอยู่เสมอว่าปืนมีกระสุนอยู่ มันจะไม่มีก็ช่างเห็นแล้วว่ามันจะไม่มีแต่พึงระลึกเสมอและปฏิบัติกับมัน เสมอว่าเสมือนว่ามันมีกระสุนอยู่ส่วนข้อที่สองถ้าไม่ต้องการยิงให้เอานิ้วออกจากนอกกรงไกก็คือไม่เอาเข้ากรงไกอันนี้คือกรงไก อันนี้คือกรงไกอันนี้คือไกปืนการเอานิ้วนอกกรงไกก็คือเอานิ้วขึ้นมาแบบนี้ครับ ส่วนข้อที่สามอย่าเล็งปืนไปในสิ่งที่ จะอยู่ในทิศทางที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในบุคคลหรือสิ่งของต่างๆที่เราไม่ต้องการยิงส่วนข้อที่สี่ก็จะต่อเนื่องจากข้อที่สามข้อที่สี่ก็จะบอกว่าก่อนทำการยิงต้องมองไปดูด้วยหลังเป้ามีอะไรมีคนก้มๆเงยๆเก็บกระสุนอยู่หรือเปล่ามีหมามีแมวเดินอยู่หรือเปล่าแล้วก็ในแนวยิงในหลัง berm ของเรามันเป็น backstop หรือเปล่า ลูกกระสุนนั้นอ่ะมันสามารถหยุด ได้จาก berm นั้นได้หรือเปล่า
หลังจากจบเรื่องความปลอดภัยแล้วจะมาเรียนรู้ เจ็ด ขั้นตอนพื้นฐานของการยิงปืนกันครับ ครับ หลังจากจบ เจ็ด ขั้นตอนพื้นฐานแล้วก็จะเป็นเข้าสู่ในช่วงของการปฏิบัตินะครับ
ในไลน์
ก็จะแบ่งเป็นชุดยิงนะครับ
เริ่มยิง
ครั้งละ ห้าถึงสิบ นัดนะครับ ก็ชุดยิงที่หนึ่ง ชุดยิงที่สอง สลับกันไป
ศูนย์หน้าเป็นหลักตาต้องอยู่ที่ศูนย์หน้าอย่างเดียว
ยกศูนย์ไปศูนย์หน้าอยู่ที่เป้าศูนย์หลังขึ้นมาตามมือแตะที่ไกปืนลากปืนช้า
เรารู้ว่าศูนย์หน้ามันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองแต่จริงๆหัวใจมันคือขอบ ขอบของศูนย์มันจะต้องอยู่ลักษณะนี้เพราะเพราะฉะนั้นพี่สังเกตดูดีๆ เราจะมองเห็นเป้าแค่ครึ่งเดียวคือครึ่งบน ถ้าเมื่อใดที่พี่มองเห็นเป้าชัดขึ้นชัดขึ้นนั่นหมายหมายความว่า
อืม ตกตกลง
ตกศูนย์หน้าเราหาย
อืม
หรือไม่ก็ศูนย์ทั้งหมดอาจจะหายไปเลยก็ได้
หลังจากวิเคราะห์ปัญหากัน เสร็จแล้วก็มาปรับ
Slow fire สุดท้ายนะครับ
วิธีการยิงเพื่อแก้ไขให้ดีขึ้นกันครับ
slow fire สุดท้าย ซ้ายพร้อมขวาพร้อมครับ
หน้าไว้ไกลเดินมา
เริ่มยิง
ห้องไว้ศูนย์หน้า
เลี้ยงศูนย์ไว้ครับ
ศูนย์หน้า ศูนย์หน้า
ซ้ายนิดนึงแต่ยังอยู่ในพร้อมไหมครับ
โอเค ซ้ายพร้อมขวาพร้อมนะครับหนึ่ง magazine สิบนัดครับสิบนัด
เอาเลยครับเอาเอาเลย
นับเลขไม่ถึง พร้อมยิง พร้อมยิงนะครับอยู่ในท่า ready
นิ้วนิ้วพี่นิ้ว
ซ้ายพร้อมครับขวาพร้อมสิบนัดสองนาทีผู้ยิงเริ่มยิง
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
เอาเหมือนที่ซ้อมเลยครับไม่ต้องไปสนใจเรื่องเวลาไปเลยเรา เลี้ยงศูนย์ไว้ อย่าเบา
ดีแล้วพี่
ไม่ต้องปอกกันกัน
ดีแล้ว จิกศูนย์ไหมศูนย์หน้าไม่หาย
เหมือนเดิมพี่เลี้ยงสำคัญสุด
เป็นหลักเลี้ยงจี้ไปเลย
เลี้ยงศูนย์ตาอย่าหลับ ค่อยๆลากบีบมามันจะเมื่อไหร่ช่างมัน เข้าดีครับพี่อย่างนี้เลยใจเย็นๆพี่เลี้ยง
ย่อศูนย์หน้าย่อศูนย์หลัง ที่กึ่งกลาง
พักก่อนนิ้วนอก
ศูนย์
ที่สุด
กงไกเนี่ยไปด้านหน้า
ตาอย่าหลับ
พอถึงวอลแล้วล็อกอีกทีนึงครับว่าให้มันอยู่กึ่งกลางทุก
เลี้ยงศูนย์ไว้ ใจเย็นๆพี่
เดิน
สองนัดแรกดีมาก
ครับผม
เอาปืนทิ้งไปด้านหน้าไว้ไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่ง เอาเหมือนเดิมเลย
ถ้าถ้าไม่ไหวตั้ง
ยิงทีละนัดแล้วพักก็ได้พี่ อันนี้มัน slow fire
จุดเดิม
ไกลมาไกลมาที่เดียว
ดีครับ
ใจ
มาแล้วมาแล้ว
ย่อด้านหลัง
เสร็จแล้วก็จะมีการสรุปคะแนนนะครับ ที่ได้ทดสอบไปทั้งหมด สิบ นัด ว่าได้คะแนนเท่าไหร่เต็ม หนึ่งร้อย คะแนนนะครับผม แล้วก็ครูหลังกล่าวสรุปสิ่งที่อบรมไปทั้งหมดในวันนี้ ก็ทั้งหมดตามนี้เลยครับผม
เอ้ย
เฮ้